สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาดองมะม่วงกันเนาะ เราก็จะมาล้างมะม่วงก่อนเนาะ ก็จะล้าง เราก็ล้างมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ จะมาผสมหัวเชื้อกันเนาะ วันนี้ก็จะใช้หัวเชื้อตัวนี้ จะใช้สัก จะใช้ครึ่งซองนะคะ ไม่ใช้หมดเนาะ แล้วก็จะมีสี สีนี้ด้วยนะ สีที่เขาผสมให้มันมีสีสวย เราก็จะใส่ถังที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณ ห้าถึงหกขัน ก็จะเทหัวเชื้อลงไปเลยนะคะ ก็คนคนให้เข้ากันเลยนะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็จะเทสีลงไปนะ เดี๋ยว เทสีลงไป ก็คน คน คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามะม่วงลงในถังเลย ปกติเขาจะเทน้ำใส่ใน อ่า โหลที่เราใส่มะม่วง แต่เราไม่มีโหล เราก็จะใส่ในถังนี้ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาเลยนะคะ เราก็จะดองทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาถุงยางมาห่อแบบนี้ รอดูกันนะคะว่าจะเป็นมะม่วงดองให้เราหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ